สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่บนรถนะครับกำลังเดินทางไปเทศกาลดนตรี ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ Big Mountain Physics Festival นะครับ คนขับครับคนขับ
นะครับมีแต่คนบอกว่า ให้เที่ยวเผื่อด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะบันทึก ตลอดทางนะฮะ แล้วเดี๋ยวนี่ก็ 11:30 แล้วน่าจะถึงงานเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากนะฮะ
โอเคครับแล้วเจอกันครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงงานเต็มทีละ เรามาแวะกันก่อนมาแวะพักแป๊บนึงเข้าห้องน้ำก็แวะที่ฟาร์มเชือกไก่
เวลาเหลือมาก
ดูซิเราอยู่กับใคร เซตเล็บของเรานะฮะ
น้องวัวน่ารักมากค่ะ
มอมอ
ตอนนี้ไม่ค่อยมองกล้องเพราะไม่มีนมให้กิน
ตอนนี้สายแล้วนะฮะวัวขยับแล้วนะฮะ
วัวขยับ
ถ้าเช้าวัวยังไม่ขยับนะฮะ
เพราะอะไร
Morning โอเคเดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน
มันคันหัว
มาแล้ว
ทั่วกล้องหน่อย
เริ่มเหม็นแล้ว
ออกมาเจอกันที่นี่ได้ไงฮะ
มากินข้าว
อ๋อสวัสดีครับ งั้นเราก็อยู่ในงานแล้วนะฮะ
ครับผม มาถึงกันสักที
ดูคนหน่อย นี่ทางเข้านะฮะเดี๋ยวไปดูข้างในโนมอเทียไปที่หาดนะครับผม
ทุกครั้ง เจ็บที่รักเธอยังไม่เปลี่ยนไปเจ็บที่ฉันยังมีเธออยู่ในลมหายใจ จะลองเวลาที่ผ่านยังไงต้องเสียเวลากันต่อไปเธอฉันก็ช้ำมากมายเป็นภาวะที่เสียใจ ไม่เคยจะลืมความรักของเราสักที
ที่ฉันให้เธอ ยังคงชัดเจนไม่เลือน ความเสียใจ รอยน้ำตา ไม่เคยเสียดาย ที่ได้มอบไป อยู่ที่เธอนั้น อยากจะรักแค่ไหน ฉันรักเธอแทบจะขาดใจจะรักไปจนวันตาย
โอ้ ไม่เห็นอะไรเลย ยังไง
Whatever, whatever, whatever you say, whatever, whatever, whatever.
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร น้องๆจะมาดู Big Mountain เป็นครั้งที่เท่าไหร่
อะไรพี่แบม
ผมขอมอบเพลงนี้ให้ไว้เป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาจากส่วนลึกก้นบึ้งของจิตใจ
วิดีโอ
ว่าไปที่ไหนผมก็จะเล่นเพลงนี้เป็นเพลงแรกๆอยู่เรื่อยไป
ตอนนี้อยู่เวที
เพราะผมมีเพลงฮิตอยู่ในมือไม่มากเท่าไหร่
ชิงช้าสวรรค์
นั่งดู
ไม่ว่า
ค่ะ
สแตมแบบว่าไกลไกล
คุณจะเป็นใครคุณจะมาจากไหน
ไกล
มาก
จะมาเพื่ออะไรจะมาดูวงอะไร
มากแต่ว่านั่งดูเอาวิว
ได้ feel นะ
ผมขอมอบเพลงนี้ให้
หนาวหนาวมากหนาวมากๆ
อากาศหนาวมากคิดว่า
และเพลงนี้ไม่ใช่เพลงอื่นเพลงไหนเพลงอื่นเพลงใคร
17 18 องศาได้ ยอดค่ะ
เพลงนี้ชื่อว่า คนที่คุณว่า
ตอนนี้อยู่บนชิงช้าสวรรค์นะครับเวทีชิงช้า
พ่อแม่เปิดเพลงนี้บ้างไหม
เห็นพี่ป้างชัดมาก
คนเยอะมากเลย
แล้วก็หนาวมากนะคะ
เดี๋ยวจะถ่ายวิวไปฝากนะฮะ เห็นรอบๆงานเลย แต่หนาวมากจริง มือสั่นนะหมดแล้วเนี่ย
คนเต้นก็ไม่สนใจโลกอ่ะ